ยามาลผงาดขึ้นเต็ง1บัลลงดอร์ เลกิปครับสื่อจากทางฝรั่งเศสตอนนี้ได้เผยโพลออกมาล่าสุดนะครับ5ตัวเต็งในการลุ้นบัลลงดอร์ในปี 2025 นี้นะครับซึ่งฟรองก์ฟุตบอลทางประเทศฝรั่งเศสนั่นแหละครับเป็นคนจัดงานและเลกิปนั้นก็เลยทำโพลนี้ขึ้นมาครับอันดับ 5 ตอนนี้เนี่ยเป็นจาชิดอนนารุม่าครับนายด่านชาวอิตาเลียนของปารีสแซงต์แชร์กแมงอยู่ที่ 4% นะครับเลาตาโรมาร์ติเนสครับศูนย์หน้าชาวอาร์เจนตินของอินเตอร์มิลาน 6% ราฟินยาเบโลลี่ครับตัวรุกผลงานสุดปังกับบาร์เซโลนาชาวบราซิเลียน 12% อันดับที่ 2 เป็นของอุสมันเดมเบเล่ครับดาวเตะชาวฝรั่งเศสของปารีสแซงต์แชร์กแมง 38% และตอนนี้ครับลามินยามาลครับ 40% ครับดาวเตะวัย 17 ปีทีมชาติสเปนแห่งบาร์เซโลนาคนนี้ปีนี้ผลงานโดดเด่นเป็นอย่างมากครับดีถึงขนาดที่หลากหลายคนยอมรับว่านี่คือเด็กอายุ 17 ที่เก่งที่สุดในโลกไม่เคยเห็นใครเก่งขนาดนี้มาก่อนเวนเกอร์ยอมรับฟาบิโอคาเปโลยอมรับนะครับเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปครับบัลลงดอร์ครั้งแรกเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นของคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อปี 2008 นั่นคือครั้งแรกครับที่เขาเนี่ยสามารถคว้าบัลลงดอร์ได้ในปีนั้นโรนัลโดเนี่ยตอนนั้นก็อายุไปแล้ว 21 ปีนะครับเลโอเนลเมสซี่ครับบัลลงดอร์ครั้งแรกเนี่ยตอนปี 2009 ตอนนั้นเมสซี่เนี่ยก็อายุประมาณ 22 ปีซึ่งลามินยามาลณเวลานี้เนี่ยอายุ 17 ปีแต่ในช่วงที่ประกาศรางวัลบัลลงดอร์เนี่ย ยามาลก็จะอายุ 18 ปีไปแล้วนั่นเองครับแต่เด็กคนนี้คือสุดยอดอัจฉริยะเป็นอย่างมากเลยครับกวาดรางวัลเยอะแยะเต็มไปหมดครับโกลเด้นบอยก็ได้แล้วยูโรเนี่ยกับทีมชาติสเปนเล่นแต่ 16 ปีทำประตูได้และเป็นตัวความหวังเป็นตัวเดอะแบกของทีมชาติสเปนและฤดูกาลนี้ครับทำผลงานได้ดีแบบดีสุดๆแบบโคตรๆจริงๆนะครับ ดีแบบมหาศาลเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับก็คือว่า ยามาลคนนี้ สามารถทำผลงานที่เป็นเดอะแบกแบกสุดๆของทางบาร์เซโลนาได้ครับเขาอาจจะไม่ใช่คนที่ยิงเยอะที่สุดแต่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งนักเตะที่สร้างความแตกต่างให้กับการแข่งขันแต่ละแมตช์ได้นะครับ53 นัด 17 ประตู 25 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ครับ 8 ประตู 15 แอสซิสต์ในลาลิก้าสเปนช่วยให้บาร์เซโลนานั้นสามารถคว้าแชมป์ลาลิก้าสเปนได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ 13 นัดมีส่วนร่วมกับประตูถึง 9 ประตูครับ 5 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ในโกปาเดเลครับก็ช่วยให้บาร์เซโลนานั้นสามารถคว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับ 5 นัดเนี่ยลงไปมีส่วนร่วมกับประตูถึง 8 ประตูครับยิงไป 2 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ซูเปอร์โคปาเดเอสปัญญานะครับซูเปอร์คัพของสเปนเนี่ยเขาลง 2 นัดทำไป 2 ประตูครับโดยเกมการแข่งขันของบาร์เซโลนาเนี่ยยังเหลืออีก 2 นัดในฤดูกาลนี้ครับในการเจอกับเบียริอัลและก็แอตเลติกบิลเบา ยามาลนั้นก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวครับคือเป็นคนที่กล้าเล่นกล้าลากเลื้อยครับเรียกได้ว่าใครเจอกับลามินยามาลชั่วโมงนี้ก็ร้อนกันไปหมดเลยครับการกระชากตัดเข้าในปั่นโค้งๆนึกว่าอาเยนร็อบเบนการไปกับบอลนี่นิ่งแบบสุดๆนะครับนี่คือเด็กวัย17ปีเท่านั้นนะครับที่ผลงานฟอร์มแบบสุดปังกันเป็นอย่างมากและตอนนี้ครับเขากลายเป็นขึ้นเป็นเต็งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับนักเตะที่จะคว้าบัลลงดอร์ในฤดูกาลนี้และถ้าเขาสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้จะกลายเป็นนักเตะที่อายุเพียงแค่18ปีเท่านั้นเองนั่นเองนะครับแต่มันก็ต้องรอดูครับว่าวันที่1มิถุนายนที่จะถึงนี้ใครแหละครับเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งถ้าอินเตอร์มิลานเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้ลาวตาโรมาร์ติเนสก็มีโอกาสแต่นั่นหมายความว่าอินเตอร์มิลานก็ต้องแชมป์เกาโชเซเรียอาด้วยเหมือนกันนะครับแต่ฟอร์มของลาวตาโรเนี่ยมันก็ไม่ได้โดดเด่นเปรี้ยงปร้างมากขนาดนั้นแต่ถ้าปารีสได้แชมป์อันนี้น่าสนใจครับเพราะว่าอุสมันเดมเบเล่เองในฤดูกาลนี้ก็แบกทางฝั่งของปารีสแบบเยอะแบบสุดๆเลยทีเดียวครับเรียกว่านี่คือปีที่ดีที่สุดของอุสมันเดมเบเล่นะครับนี่คือเดอะแบกของปารีสแซงต์แชร์กแมงปารีสนั้นขาดเดมเบเล่ไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับคือ เดมเบเล่เนี่ยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรเลยครับในฤดูกาลนี้33ประตู13แอสซิสต์จาก46นัดนะเขาเนี่ยรอนัดชิงชนะเลิศในการเจอกับอินเตอร์มิลานแต่อีกหนึ่งคนที่รอแบกเหมือนกันนัดชิงเนี่ยก็คือจอนชิดูนารุมาครับใช้คำว่าถ้าปารีสไม่มีเขาก็คงไม่ได้มาไกลขนาดนี้แต่ณเวลานี้ครับลามินยามาลกลายเป็น นักเตะเต็งหนึ่งที่จะคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้เห็นด้วยไหมลองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ